ครับขนาดคุณตาตอนแรกคุณตาโกรธให้ยายนะ
ตาย
โกรธไปโกรธมานะคุณยายเจ้าสิว่ายังนักนะ
ตายคนธาตุน้ำ
เออคุณตาตอนแรกกำลังเครียดให้ยายอยู่นี้เลย
นี่
สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand ครับวันนี้เรามาพูดวีรกรรมของคุณตานะครับคุณตากำลังจะไปเลย นะ วีรกรรมคุณตานี่ยังไม่เสร็จนะครับ ผมไปที่พัทยาเนี่ยผมไปเห็นสิ่งปลูกสร้างที่คุณตาทำไว้นะไปพูดถึงเรื่องคลองนะครับคลองที่เป็นทรายเนี่ยคุณตาพาเอา อะไรนะ ไม้ต้นไผ่ เอาจอบไปขูดทราย เอาอะไรอีก ทำเป็นที่รองน้ำอีกโอ้โหเยอะแยะมากเลยนะครับคุณตาไปสร้างไว้อยู่ที่นั่น ถามว่าคุณตาทำมา70 ปีแล้วคุณตาไม่คิดอยากจะพักบ้างหรอครับ
มันพักไม่ได้
ทำไมมันพักไม่ได้ครับถามเลยครับมันเป็นอะไรยังไง
บอกว่า
เพราะว่า
อย่าอยู่เดียวดาย พันวัวพันควายอยู่เล่น
อะไรนะ จะอยู่เดียวดาย
อยู่บ้านท่านคุณตาไม่ได้อยู่บ้านท่านนะครับคุณตาอยู่บ้านตัวเอง อยู่เฉยๆก็ได้ไม่มีใครว่านะครับ
ก็ไม่มีแต่เวลาผ่านไปวันหนึ่งทำอะไรได้
โอ้
บ้าง
บ้าง
โอ้วันนี้
เออ
<laughs> มาเป็นกรอีกแล้ววันหนึ่งผ่านไปคุณทำอะไรบ้าง
มี อะไรบ้าง คือวันไม่ค่อยท่าเวลาไม่ค่อยคน
วันไม่คอยท่าเวลาไม่คอยคนมีอีกไหมครับผม มีอะไรอีก
คือเราต้อง ตื่นแต่เช้า
เหมือนเช้าด้วย
ได้น้ำใส
อ่า
และอะไรคือได้น้ำใส
ตื่นสายได้น้ำขุ่น
โอ้พูดถึงสมัยก่อนไปตักน้ำ
คนไหนลุกแต่เช้าเขาก็ได้น้ำใสน้ำสะอาด
น้ำใสน้ำสะอาด
คนไหนลุก สายๆก็ได้น้ำขุ่น
เป็นกันไป
อะไรก็เหมือนกัน คนที่ เขา มีเวลาในการกินการนอนการใช้การตื่นเขาตื่นตัวตลอดเวลาว่า
ครับผม โอ้โห
อย่านอนหลับทับสิทธิ์
ไปเลือกตั้งด้วย
อย่านอนหลับแล้วก็ทับสิทธิ์ตัวเอง
ครับผม
คือไม่บังคับตัวเอง
อืม
ไม่สอนตัวเอง
อืม
ไม่ปลุกระดมตัวเอง
อืม
ไม่ให้ความขยันตัวเอง
อืม
ไม่เตือนสติตัวเองอะไรอย่างนี้นะปล่อยให้สตินั้นหลงระเริงไปปล่อยให้สตินั้นผ่านไปด้วย
อืม อืม
วันไม่ค่อยท่าเวลาไม่ค่อยคน
โอ้โห สติอะไรครับสติสัมปชัญญะอะไรนะครับ
สติสัมปชัญญะความรู้ตัว
เออ
หิริความละอายแก่ใจ
เออ
โอตปะความเกรงกลัว
เออ
ขันติวิริยะมหานามะอัสสชิ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัตชีมันไม่เกี่ยวเลย
คำสอน
อัตถิ มันอัตถิเป็นสาวกของพระเจ้า
มาทำไมนี่
อาจารย์ท่านสอนไว้
เกี่ยวอะไร
โอ้ต้องสอนไว้อ๋อ
ท่านสอนไว้
อืม
ท่านสอนไว้ให้คนทำ
อืม
สอนเป็นคำบทคำกลอนคำสอนคำเตือน
อืมฮึ
คนอย่าหลงตัวอย่าลืมตัว
เออ
อืม
อย่ามัวเมา
อืม
อย่าเห็นแก่ตัวเอง
อืม
ให้เห็นแก่สังคมเห็นแก่เพื่อนฝูงและพ่อแม่พี่น้องญาติของเรา
อืม
มีอะไรพอปันส่วนแบ่งให้กินให้อยู่ให้ใช้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาปราณีต่อกันและเพื่อนมนุษย์
อืมฮึ อืม
ความสุขก็จะเกิดขึ้น
อืม
ถ้าคนไหนเอาเปรียบ เอารัด เพื่อนฝูงญาติมิตรและเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วก็ญาติพี่น้องคนนั้นจะ ไม่มีพี่น้องจะไม่มีญาติจะไม่มี บริวารจะอยู่แบบโดดเดี่ยว
อืม
อยู่เดียวเปลี่ยวกายสบายอยู่เดียวเปลี่ยวกายสบายแต่ไม่สนุก
จะไม่สนุก
ถ้าเรา
อยู่สองคองสุข
ความทุกข์สนุกก็สบาย
สนุกแต่ไม่สบายเยอะนี่ผมจำได้อ่ะคิดดูอ่ะ เออ
เออ
เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องมีเพื่อนฝูงมีญาติมีพี่น้อง
อืม
มีอะไรก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ฮัลโหล พ่อใหญ่สิขายเท่าไหร่30 30เออ แจ้งแล้ว เดี๋ยวลองเบิ้งเดี๋ยวโทรหาเพิ่นให้เพิ่นสั่นเดี๋ยวบอก เออโอเคโอเค เออโอเคโอเคได้พ่อใหญ่ โอเคโอเค โดนได้อีก อ้าว วันนี้คุณตากินข้าวยังครับนี่
ยังเลย
แล้วคุณตามากี่โมง
เที่ยง
มาตั้งแต่8 โมงเช้า
นี่ผมไปถามลูกชายคุณอะในคลิปที่แล้วเนี่ยคุณมีอะไรฝากให้ลูกชายคุณบ้างไหมเพราะว่าลูกชายตอนนี้เนี่ย รายได้ไม่มีเลยนะเมียก็ทำต้องเอาผักเอาอะไรขี่ไปขายในแคมป์งานก่อสร้าง
มันก็
สงสารลูกไหม
คนไม่ทะเยอทะยานไม่ คิดตักตวงไม่คิดอยากจะทำให้ตัวเองมีความสุขมันก็อย่างนั้นแหละ
ไม่แต่ฝากอะไรถามลูกชายไหมอวยพรอะไรอย่างนี้เนี่ย อวยพร
ได้อย่างเดียว
ลูกชาย
ได้อย่างเดียว มีเงินได้อย่างเดียว
ไม่อวยพรให้ลูกชายอะนะ
โอ้ยอะ
ขอให้ลูกชายขยันกว่าเดิม
เยอะ
เออ
ให้เกี่ยวหญ้าจากเที่ยงมาให้ลดประมาณกี่โมงดี
ให้ขยันกว่าเดิมแต่ให้ฉลาดกว่าเดิม
โอ้ช้ากว่าเดิมด้วย
อืม
ต้องให้ประหยัดกว่าเดิม
ถ้าประหยัดกว่าเดิมประหยัดกว่าเดิมที่ผอมแน่
ให้นอนตื่น แต่เช้ากว่าเดิม
เออ ยอด
ให้กินน้อยกว่าเดิม
กินน้อยกว่าเดิมอีกไอ้ลูกไส้หอยเลย
ใช้ความฉลาดให้มากขึ้น
โอ้ให้ความสะอาดมากขึ้น อะไรอีกมีอะไรอีกไหม
ทำให้ครอบครัวเข้มแข็งอีก
ฝาก เข้มแข็งอีกฝากถึงหลานไหมชมพู่อ่ะ
หลานก็เหมือนกัน
หลานก็เหมือนกัน ไอ้ลูกไอ้ช้างเขาเนี่ยเขาว่าเขาท้องเลยดิ
ท้องแล้วก็ดี
ท้องกับไพเบิร์ด
ท้องก็ดี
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 คุณตามีแผนที่จะ ขึ้นไปเยี่ยมลูกชายไหม
ก็ มีแต่ก็นาน
นาน ไปคิดว่าจะไป ดูลูกชายไหมไปพูดอะไรลูกชายไหม
ไปก็ ไม่ได้พูดอะไรแล้วเขา อยู่ดีกินดีแล้วก็ไม่ต้องพูดไป
โตแล้ว ทางบ้านนะครับกลัวอยู่สองคนครับกลัวคุณยายกับคุณตา แต่ว่าจะกลัวคุณยายมากเวลาคุณยายของขึ้นครับแม่ ปานไฟกำ
ไม่ไม่
ลังจุดติดเลย
ไม่ไม่คุณตาของขึ้นอ่ะคุณยายไม่กลัวนะแต่ว่าถ้าคุณยายของขึ้นคุณตากลัว
ถ้าคุณยายของขึ้นแม่ต้องรีบหนีนะครับอย่าอยู่ใกล้นะครับ
รีบหนี เออ
ไฟกำลังติดบุบบับบุบบับบุบบับต้องรอให้ไฟลงถึงจะกลับบ้านได้
ยายเป็นคนธาตุไฟ
เออ
ครับขนาดคุณตาตอนแรกคุณตาโกรธให้ยายนะ
ตา
โกรธไปโกรธมานะคุณยายเจ้าสิโยกยังนักนะ
กลัว
เป็นคนธาตุน้ำ
คุณตาตอนแรกกำลังเครียดให้ยายอยู่นี้เลย
นี่
สังเกตได้ถ้าวันไหนคุณยายอยู่บ้าน
คนเดียว
คนสิงห์นี่ คือวันนั้นโกรธให้คุณตานะนั่นเห็นไหมว่าอะไรก็โทษตามกันแล้ว
โทษ
โอ้
โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานด้วยนะครับ
บัวบานครับโอเค
1 ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1 กำลังใจนะครั้บผม
มาแล วว่าจะไปกินข้าวอยู่มีแนวกินบ่ล่ะ
สวัสดีครับ
อันน่ะนั่นให้บ้านนั่นให้บ้านนั่นโตตามกันแล้วนั่น
เออ